คนดีใจค่ะโผล่ขึ้นมาพูดว่าอะไรนะดีใจ
พาหนูมาเที่ยวคือ
<laughs> โอ้ยดีใจนะลูกพามาเที่ยวกลางคืนมาซานเที่ยวกลางคืนมาซานคอยพาหลานมาเที่ยวกลางคืน
โอ้ก็มันเป็นกลางคืนเนาะ
สาวยอน
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะคลิปนี้อยากไปก็ไป want to go go อยากไปทำบุญโลงศพที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ ก็จะพาน้องแพทไปทำบุญกันและเดินทางโดยรถไฟฟ้าใต้ดินเป็นครั้งแรกค่ะ ก็จะมีความตื่นเต้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะคะ อยากไปก็ไปไปด้วยกันไปชมกันค่ะ
แรกรู้สึกไงคะ
เออก็
มันเป็นจังไงคะมันเป็นมันนอกของกรุงจังไงพวกทุกคนสิคืนจังไงเราวันนี้
เออ ไปตอนไหนกันก็ยังต้องเข้าไปล่ะ
งั้นก็ ความรู้สึกนะคะเขามากันโดดๆคล้ายๆเขาอยากลองนั่งนะคะ ลองแบบว่า
โอ้ตื่นเต้น
อย่าว่าเราบ้านนอกอย่างนั้นอย่างนี้เลยเนาะเราไม่เคย
ใช่แล้วทุกคน
เดี๋ยวจะลองดู <laughs> ตื่นเต้น ตอนนี้ไม่กล้าเสียงดังจากอายเขา ซื้อตั๋วกันนะทุกคนเป็นเหรียญอย่างนี้ <laughs> ได้เป็นเหรียญอย่างนี้ <laughs> แล้วเราก็จะเอาไปแตะเพื่อเข้าไป
อ้าวแล้วไม่ ขากลับ
นี่มาแล้ว ตื่นเต้น
ได้ยินเสียงประกาศนะครับว่าสามย่าน
ก็
สถานีถัดไปสามย่านผู้โดยสารก็ลงที่สามย่าน
โอ้ค่ะ เอาเลยเลยขอบคุณค่ะ นั่งนั่ง อ๋อ
เร็วมากทุกคนเร็วมาก โอ้ตื่นเต้น
ไป
ด้วยความบ้านนอกเข้ากรุงนะคะ เราจะไปสามย่าน เราจะไปไหว้ พระที่วัดหัวลำโพง <laughs> เราก็แบบ เขาคงจะงงมีพนักงานมาแบบว่าบอกทางตลอดฟังดีๆด้วยนะ
ใช่
ว่าสถานีที่เราจะลงอะ
อย่าตื่นเต้นเกินจนแบบลืมฟังแล้วทุกคนไปเรื่อยๆเลย
โอ้ยสามย่านแล้ว
ถึงแล้ว
ทุกคน มีอย่างสิบอก คอยหูซึกพีดแห้งอย่าว่าสันว่าสีเถอะกรุงเทพอันเขาฮิตเสื้อสีดำกันสิ อันกรุงเทพเขาฮิตเสื้อสีดำสีเทากันบอกค่ะ ดิฉันนะคะ ทั้งรถนะคะ มันเป็นแฟชั่นหรือยังไงคะ เขาใส่ดำใส่ขาวใส่เทาโทนนี้หมดเลยเอ้ยอีหลีเบิร์ดขั้นเลยแม่มึงกูแน่ มึง คุณน่ะสีม่วง สีชมพู
ดีนะอีนี่ยังแบบ
เฮ็ดจุกอีก ผมอีก อย่าว่าสันว่าสีแต่ว่าก็อยากอายอยู่ดอกว่าบดอกเขากรุงอย่าว่ากันเด้อ แบบสีดำอ่ะก็ไม่รู้ไงเรากะว่าเราจะมาไหว้พระเราก็ไม่ใส่สีดำไง
ใช่
แต่แม่งทั้ง ทั้งรถอะทั้งขบวนอะ โทนอย่างเงี้ยเนี่ยคุณผู้ชมดูนะเนี่ยโทนเขาจะแบบ ขาวๆดำๆอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบดูชั้น มันจะแมนหรือบอกกับบ่หูนะคะ ว่ามาลงสามย่านมันสีแมนบ่ ว่าเราจะไปถึงวัดหัวลำโพงไหมแพตตี้ เดี๋ยวก็ทิ้งมึงไว้ที่นี่ คนเราว่าวัดหัวลำโพงอ่ะมันไม่ใช่เนี่ยหรอ
ถ่ายรูปมัน
มันต้องเป็นสามย่านหรอ มันไม่ใช่วัดหัวลำโพงไปหัวลำโพงหรอ
เออก็ภาษา
อยากอายเด้ เห็นผ่าเห็นแมสไหม แมสบักเลิกดึง ดูบันไดสิคะความสูงและลึก นี่ไงวัดหัวลำโพงจริงๆด้วย เรามาถูกนะครับ นี่นะคะ เจ้าหน้าที่ดีมากเลยอะมาบอกทุกขั้นตอนเลยอะนี่ก็หยอดเหรียญแตะบัตรแล้วก็ออกประตูหนึ่ง เยอะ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 
มาเลยครับพี่จะไปเกียงครับเชิญเลยครับ เออได้พี่20 บาทพี่เกียงครับเชิญเลยครับ เอาเลยครับคุณน้องมาจะไปเกียงครับเชิญเลยครับผู้หญิง ขวดเล็ก20กลาง35ใหญ่60จ้ะ
ทุกคนเราก็ต้องมาเขียนชื่อ แล้วก็เพื่อที่จะไปให้จ่ายบริจาคเนาะทุกคนน่าจะมาเขียนชื่อก่อน แล้วเราก็ไปรับเป็นใบเสร็จ กับเจ้าหน้าที่ตรงนั้น แล้วก็ทำบุญไปนะคะ เดี๋ยวจะเขียนลงตรงนี้ก่อน ให้ทุกคนว่าเขียนชื่อลงชื่อลงชื่อตัวเองนี่แหละเนาะ อ่ะคนเริ่มเบาๆแล้ว เมื่อกี้เยอะมากปะ ไปตรงนั้น
ร้อยเลยเหรอ
จ่ายตรงนี้นะคะ จุดจ่ายเยอะมากเลยอะมา ก็แล้วแต่เราทำนะคะ น่าจะตามกำลังศรัทธานะคะทำไปแล้วแต่เราจะทำจะได้แบบนี้มา นี่นะคะ จะเอาอันเนี้ยไปติดข้างในก่อน <laughs> เราจะไปติดข้างในก่อน แล้วก็ไอ้ใบนี้เราจะเอามาเผาโดยที่เราจะ มา บูชาเทียนก่อนเนาะ ไป เข้าทางนี้ แล้วก็มาแปะกาวนะคะ แล้วเพื่อที่จะไปติดโลงศพก่อน นี่คือการทำบุญโลงศพกับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ ที่ วัดหัวลำโพง แล้วนะคะ ก็จะเป็นเทียน นี่มาเอาเทียนต่อ
ชุดละ50 บาทจ้า
ชุดละ50
ขึ้นมาเลยเดี๋ยวพี่บอกให้
ค่ะ
เดี๋ยวด้านล่างครับเดี๋ยวไหว้พระครับ
สองชุดสองชุดค่ะ
ไหว้พระขอพรจ้าเสริมโชคลาภจ้า
ก็
50 บาทนะครับเทียนไหว้พระนะครับกล่าวที่โกงเลยครับไม่เดินวนขอพรครับ
เอาสีชมพูมาไหว้เหรอ เอาออกให้หน่อย เจเอาออกให้เขาหน่อย
เดินวนรอบเดียวพี่ หน้าเลยครับ เดินวนรอบเดียวเดินวนรอบเดียว
โอเคกล่าวตามอันนี้เนาะ กล่าวตามนี้นะคะ
กล่าวเสร็จแล้วเดินวนเลยครับตรงแม่มีโชคลาภนี่ ขอพรแม่มีโชคลาภพ่อโชคลาภ ข้าวแล้ว วิ่งข้าว
รอบแล้วก็เอาเทียนมาวางนะคะ แล้วก็เผากระดาษ ใบนี้นะคะ เผาแล้วก็ลงไปในนั้นเนาะ ได้เลข น้องอธิษฐานขอ ให้คำทำนายออกมา เลขอะไรคะ น้องได้อะไร
20
ว้าว ว้าว เลขสวย20 โอเค20นะไป คนที่หัวลำโพงแล้วก็ทำบุญเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยตามออกมาเงี้ยก็จะมีการดูดวงใครที่ชอบดูดวงไพ่ยิปซีเนาะเต็มเลย
ใช่เต็มเลยค่ะทุกคน
แล้วก็ลอตเตอรี่ก็เต็มเลย คือสะดวกมากอะมาถึงเนาะ
ใครชอบนะคะ ใช่
แล้วก็ได้ทำบุญโลงศพไปแล้วได้ทำบุญ
รู้สึกสุขกายสบายใจ
พาเที่ยวกลางคืน
เที่ยวกลางคืนอ่ะพาหนูมาเที่ยวกลางคืน
มันดูไฟดูแปลกๆนะแบบว่าเที่ยวกลางคืนเออว่ะ
เที่ยวกลางคืน
เดี๋ยวเราก็จะกลับนะคะไป ทำบุญ ที่ เขาเรียกอะไรนะ
ห้วยขวางพระพิฆเนศ
พระพิฆเนศก็คือเขาเรียกว่าเทวาลัยพระพิฆเนศต่อนะคะ นี่มีคริสต์มาสด้วย <laughs> ป่าบ้านนอกยืนดูตัวเองนะดูเท่อะ